ายกแหละภายใน4 เดือนมันทำได้หมดแหละแค่4 วันมันก็ทำได้แล้วพวกเนี้ย พวกนักการเมืองเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยว่านักการเมืองเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นเทพบุตรสำหรับประชาชนนะแต่เป็นโจรสำหรับประชาชนต่างหากตอนนี้ ขนาดน้องกันจอมพลังอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมมีชื่อไอ้ธรรมนุษย์อยู่ในไอ้ทะเบียนจดแจ้งเท่านั้นแหละเป็นเรื่องเลยอ่ะ เห็นหรือปะคนทำงานจริงๆเสือกดึงเขาไปโยงการเมืองเป็นไงล่ะทีนี้มีใครมาออกหน้าแทนเราไม่มีเลย แต่ก็ต้องรอก่อนนะคะไม่ช้าหรอกค่ะไม่ช้า มันแล้วมันที่น่าเจ็บใจนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวฟังอันเดี๋ยวเป็นช่วงนิดนึงนะเจ๊จะเล่าฟังมันน่าเจ็บใจมากๆเลยนะ ในขณะที่เขาเรียกไงเหมือนหลอกให้คุณกันเนี่ยไปทำไปออกหน้าใช่ไหมกองทัพเนี่ยไม่ได้ทำเหี้ยทำหาอะไรเลย สงสัยมากเลยว่าไอ้งบประมาณเป็นแสนๆนี่มันไปไหนงบประมาณนี้ไม่ได้ใช้แนวหน้าเลย ไอ้ที่อยู่แนวหน้าเนี่ยเป็นงบของประชาชนที่บริจาคผ่านคุณกันไปทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นรั้วหีบเพลงไม่ว่าจะเป็นรถถังนั่นก็ของ